ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับทุกท่านที่รับชมรับฟังในรายการดูดีมีธรรมทางช่อง 9 ทุกท่าน วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2555 ทางวัดสระแก้วได้จัดบวชสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช และก็เป็นการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ และเป็นการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และสุดท้ายเป็นการเทิดพระเกียรติ ในวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ฉะนั้นการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนถือว่าเป็นกิจกรรม ของโรงเรียนวัดสระแก้ว บวชทั้งศีลจารินีนักเรียนหญิงด้วย เป็นจำนวนมาก ฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายนึกว่า กิจกรรมอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมหลักอันหนึ่ง การที่เราได้ อบรมสั่งสอนเด็กให้มีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักวิชาการนั้นจะต้องมีคุณธรรมช่วยกำกับด้วย เพราะว่าการที่เด็กทุกคนได้รับการอบรมบ่มนิสัยฝึกกายวาจาใจ ตามหลักที่ว่าคนจะดีนี้ต้องฝึกและศึกษา กายวาจาต้องอบรมบ่มนิสัย ต้องฝึกจิตให้แน่นหนักเป็นหลักชัยชนะภัยสารพัดสวัสดี ทุกวันนี้เยาวชนของเรา ต้องหล่อหลอมด้วยคุณธรรม เพื่อให้เด็กของเราอยู่ในกรอบอันดีงาม ถ้าไม่มีศีลธรรม ไม่มีสติปัญญาไม่มีหิริโอตตัปปะ ไม่มีขันติโสรจะและไม่มีความกตัญญูกตเวทีแล้ว เด็กของเราก็จะไม่มีกรอบเป็นเครื่อง ป้องกัน ในการที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามตามอำเภอใจ ฉะนั้นเราก็จะต้องให้คุณธรรมของเขา เมื่อเด็กของเรามีคุณธรรม ซึ่งคำขวัญของโรงเรียนว่าขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนเป็นคนกตัญญู เมื่อเด็กเราขยันในการเรียนการศึกษาขยันในการปฏิบัติธรรม ก็ให้เด็กทุกคนนั้นรู้จักประหยัดกินประหยัดใช้ประหยัดไฟประหยัดน้ำเศรษฐกิจตกต่ำก็แก้ได้ ขันติธีรัสสะลังกาโรขันติตโปตปัสสิโน ขันติเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ ขันติเป็นตบะเผาผลาญกิเลสอย่างยอดเยี่ยมฉะนั้นเราจะต้องมีความอดทนอดกลั้นตัวนี้สำคัญ อดทนอดกลั้นไม่ให้เราเนี่ยลุอำนาจของความโกรธ ถ้าหากว่าเราไปโกรธ ความโกรธนี่ก็จะทำลายตัวเองก่อน เราก็จะไม่รู้ไว้ที่เขาติฉินนินทาเรานั้นถูกหรือผิด ฉะนั้นเราจะต้องไม่โกรธเราจะต้องรับฟังคำติฉินนินทาของคนอื่น ด้วยสติด้วยปัญญาเมื่อเราอดทนอดกลั้นได้นี่แหละเราจะเป็นนักปราชญ์ ขอให้ทุกท่านนึกไว้เสมอว่าการดำเนินชีวิตอยู่นั้น ไม่มีอะไรที่จะไม่ได้ใช้ความอดทนพระพุทธเจ้าท่านใช้ความเพียรอดทนอดกลั้นถึง6 ปีจึงสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาได้ ให้หลักในความอดทนไว้ว่าความอดทนทำให้คนเป็นคนดีอดทนถึงที่ได้ดีทุกคน และขณะนี้ ทางวัดสระแก้วกำลังสร้างอาคารเทพกาญจนา2 ชั้นกว้างใหญ่ไพศาลเพื่อไว้รองรับ นักเรียน 2,000 กว่าคนสำหรับไว้รับประทานอาหารและเป็นห้องประชุมเป็นห้องปฏิบัติธรรมท่านผู้ใดมีความประสงค์จะร่วมบุญร่วมกุศล พร้อมกับที่จะนำอาหาร ข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้าอาภรณ์ท่อนสบายยูกยารักษาโรคเครื่องกีฬา หรือว่าเครื่องเขียนต่างๆมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูกับเด็กกำพร้ายากจนก็ขอได้ติดต่อมาที่ วัดสระแก้วตามเบอร์โทร 086-795-5558 086-795-5558 ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศล ให้ทุกท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีดวงตาสดใสมีดวงใจเบิกบานโดยทั่วกันขอเจริญพร